ภัยพิบัติ เพราะพญาธรรมมิกราชนี่ คือบางทีก็มาเป็นนักบวชก็มี บางทีก็มาเป็นนักรบก็มี บางทีก็มาแบบเป็นจอมทัพก็มี อันนี้คือพญาธรรมมิกราช และที่พญาธรรมมิกราชมานี่ คือท่านจะมาสักการะบูชา คือแผ่นดินที่ยิ่งใหญ่ในพุทธศาสนาน่ะ แล้วต่อจากนั้นท้าวสักกะ ก็ไปเขาเรียกว่าไปทำความ มันก็ว่าไปทำความเคารพยังไงไม่รู้ อย่างเงี้ย
หนูนึกว่าจริงๆแบบว่าเหมือนเป็นกษัตริย์ที่มาดูแลเรื่องศาสนาตอนแรกคิดแค่นั้นแต่ว่าจริงๆเป็นทั้งนักรบก็ได้
บางทีก็เป็นนักรบ
แล้วแต่ว่าจะมาในรูปแบบไหน
ไม่บางทีเป็นนักรบแต่ท่านก็คงไม่รบหรอกแต่ว่าท่านใส่ชุดนักรบมาน่ะ แต่ว่าจะต้องมีโรคหา มีแผ่นดินไหวภูเขาไฟระเบิด แล้วก็น้ำท่วมโลก แล้วก็ว่า คนจะตายเป็นล้านเนี่ย แล้วก็คนไม่มีทางไปอย่างนี้พญาธรรมนิกราชท่านจะเสด็จมา ทีนี้พญาธรรมนิกราชนี้ท่านจะมาแบบใหญ่แล้ว ถึงเวลาท่านก็ออกจากมิติมาเลยอย่างเงี้ยท่านก็จะมาพามาแล้วก็สอน เขาเรียกว่าธรรมของพญาธรรมนิกราช แต่ว่าก็ไม่รู้ว่าต้นสายปลายเหตุของท่านเป็นยังไงเพราะว่า อย่างมหาจักรพรรดินี่ คำว่ามหาจักรพรรดินี้ก็คือพระโพธิสัตว์เนี่ย แต่ว่า ไม่ใช่นักบวช แต่ว่าจะเป็นกษัตริย์นี่แหละ แต่ว่าจะกึ่งความยิ่งใหญ่อันนี้เขาเรียกว่ามหาจักรพรรดิ แต่ว่าตัวท่านเองนี่ท่านไม่ได้มาพูดว่าท่านเป็นมหาจักรพรรดิหรอก แต่ว่า คนเนี่ยพราหมณ์เนี่ยไปตั้งฉายาให้ท่าน พอไปตั้งฉายาให้ท่านปั๊บท่านก็เลยต้องยอมรับ เพราะวันเดือนปีเกิดลักษณะปั๊บเนี่ยมันเป็นลักษณะของมหาจักรพรรดิ เขาก็เลยท่านก็เลยยอมรับในตัวท่าน แต่ว่าท่านจะให้ท่านมาพูดนี่ท่านไม่พูดหรอก มันก็เหมือนกับพระพุทธเจ้านั่นแหละ พระพุทธเจ้านี้นี่ท่านจะไม่มาพูด ว่าองค์ของท่านเนี่ยเป็นพระพุทธเจ้า ท่านจะพูด แทนองค์ท่านว่าเราตถาคต แต่ทีนี้ตถาคตนี่ไม่มีพระอรหันต์องค์ไหนจะมาพูดเรื่องตถาคตได้ จะมีแต่คำว่าพระพุทธเจ้าองค์เดียวที่ใช้คำแทนท่านว่า เราตถาคตเจ้าเป็นอย่างนั้นอย่างนั้น คือท่านจะเรียกแต่ตถาคต
เรียกตัวเอง
เรียกแทนตัวเอง ส่วนมหาจักรพรรดิก็เช่นเดียวกัน ก็คือ เรามาเพื่อให้คนทั้งโลก ได้มายืนอยู่ในท่ามกลางของความยิ่งใหญ่ นี่คือการมาของเรา ถ้าพูดอย่างนี้อะไรที่มันใหญ่เกินตัวจริงๆ มันใหญ่เกินกว่ากษัตริย์ทั่วๆไปสร้างไอ้นั่นเขาเรียกว่ามหาจักรพรรดิ แต่ว่าในตำราของพราหมณ์เนี่ยเขาจะรู้ของเขาเอง เพราะว่าพราหมณ์เนี่ยเขาจะเก่ง เพราะว่าพราหมณ์ที่เขาเก่งนี่ก็เพราะว่าเขาเรียกว่าตำแหน่งดวงดาวเนี่ย ตำแหน่งดวงดาวเนี่ยมันจะมีตารางการเกิดของเขา เขาเรียกว่าพรหมเขาเรียกว่ามันเป็นพรหมชาติ มันเป็นตำราเขาเรียกว่า อย่างทบ้านเราก็คือตำราพรหมชาติ แต่บนสวรรค์เขาเรียกว่าตำราเทพเจ้า มันจะมีการลิขิตของพระพุทธเจ้า พระปัจเจกพยาธรรม พระโพธิสัตว์ อะไรต่างๆเขาจะมีตารางการเกิด พระพุทธเจ้าเกิดวันนี้เดือนนี้แต่ว่าเวลาไม่เหมือนกันนะ แล้วก็ช่องการเกิดไม่เหมือนกันด้วยเขาเรียกว่าตำราเทพเจ้า แต่มันจะมีอยู่บนสวรรค์ แต่ส่วนบ้านเราเนี่ยตำราพรหมชาติ ไม่เชื่อก็ไม่ได้ เขามีตำราของเขา
เพราะแบบนี้หรือเปล่าคะพราหมณ์เขาถึงมีความรู้สึกว่าเขาน่ะ เมื่อก่อนยิ่งใหญ่กว่าที่เขาจึงไม่นับถือว่าเหมือนกับว่ามีพระพุทธเจ้าอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ เป็นเพราะเขาว่าเขาแน่เรื่องนี้
แต่ว่าพราหมณ์นี่เขาก็นั่นอยู่แต่ว่าพราหมณ์กระจอกหรอก ที่คิดอย่างนั้น <laughs> แต่ถ้าพราหมณ์แท้ๆจริงๆก็ไม่มีหรอกอันนั้นเขาเรียกว่าพราหมณ์กระจอก <laughs> พราหมณ์ไม่มีญาณ มีแต่แค่ฌานแต่ไม่มีญาณ
อืม
แต่ถ้าพราหมณ์มีญาณเนี่ยเขาเรียกว่า เป็นพราหมณ์พระโพธิสัตว์ จริงๆอย่างวรมันนี้นี่เขาก็เป็นพราหมณ์เนี่ยเขาก็บำเพ็ญเป็นฤาษีนะ
อืม
แต่ว่ามันจะสลับซับเปลี่ยนกัน องค์หนึ่งนี่เป็นพราหมณ์นับถือฮินดูองค์สองนี่เป็นฮินดู แต่ลูกชายปั๊บองค์สามนับถือพุทธ
เออ เออ
แต่นับถือพุทธถามว่าจะทะเลาะกันไหมเขาไม่ทะเลาะกัน แต่เขาถือว่า คือ คนที่เป็นหัวหน้าเนี่ย คือมันจะต้องมีอยู่อย่างลักษณะอยู่อย่างหนึ่งคือเขาเรียกว่า ทำยังไงถึงบ้านเมืองจะเจริญรุ่งเรือง เขาคิดอยู่แค่นี้
นับถือคนละอย่างแต่ว่ามีจุดหนึ่งคือเป็นจุดเดียวกัน
จุดเดียวกันก็คือทำไงบ้านเมืองจะเจริญ
รวมกันเป็นจุดเดียวกัน
ถ้าบ้านเมืองชิบหายไปว่าก็แสดงว่า เป็นคนกาลกินี คนกาลกินีเนี่ยถูกเขาด่าทั้งประเทศนะ ไม่ได้
แล้วอย่างที่หลวงพ่อบอกว่า ผู้วิเศษน่ะ8คนน่ะที่จะเรียกคนให้ลงมาสร้างบารมีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วผู้วิเศษ แปดองค์เนี่ยนะคะ เขาเป็นเซียนหรือเป็นอะไรไม่รู้เรียกว่า
ก็ถ้าว่าเป็นเซียนก็ได้
เซียน
แต่ถ้าว่าเป็นผู้วิเศษก็ได้ เขาเรียกว่าเป็นนักพจน์เป็นฤาษีประจำอยู่บนจักรวาล8คน
ไม่ใช่เฉพาะชมพูทวีปนะคะแต่เป็นแบบ
ไม่ทั้งโลกเลย
ทั้งโลกแต่ว่าอยู่คนละทิศใช่ไหมคะมี 8ทิศ
อยู่คนละทิศนั่งบำเพ็ญคนละอย่าง
อ๋อ อย่างนั้นก็ไปแบบว่าไอ้ ที่ว่ามันมีพวกทวีปต่างๆที่ตามที่พระพุทธเจ้าว่าอังกุราทวีปอะไรพวกนี้ใช่ไหมคะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่
อันนั้นมันคนละมิติแล้วนะ มันคนละมิติคือหมายความว่าในโลกเอาอย่างสมมติว่า ถ้าในประเทศไทยเนี่ยในสมัยโบราณเนี่ย ในประเทศไทยสมัยโบราณเนี่ยนะ ในสมัยโบราณจริงๆเนี่ย คือผู้รู้เนี่ย เขาจะ สร้างพระพุทธรูปมาเนี่ย ประจำเอาไว้ทุกหัวเมืองเนี่ย แต่เมืองละองค์นะ
อืม
แต่ว่าเขาก็จะสร้างแบบศักดิ์สิทธิ์ เพื่อให้คนเนี่ยมีจุดยืน เพื่อให้คนเนี่ยไม่เหงา เวลามาขอปั๊บก็จะได้เลย แต่ว่าในสมัยโบราณก็ทำอย่างนั้น แต่พอโบราณไปโบราณมาในปัจจุบันเนี้ย ฟัดว่าคนปัจจุบันนี้นี่ คิดว่าของโบราณเนี่ยเป็นของที่มีค่า
อืม
ก็ไปเอาไอ้ของโบราณนี่แหละเข้าไปเข้ากรุมาเลยพิพิธภัณฑ์เลย
อืม
พอเข้าไปพิพิธภัณฑ์ขึ้นมาก็เลยของศักดิ์สิทธิ์เนี่ยที่ประจำอยู่ตามเมืองต่างๆเนี่ย ถูกยกเลิกไป
เสียดายเนาะ
ทีนี้ที่ว่ารอด แล้วก็ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่ไปก็มีหลวงพ่อโสธร หลวงพ่อตะเครา หลวงพ่อบานแหลม
อืม
หลวงพ่อโต หลวงพ่อชินราช
อืม
แล้วก็นี่แหละ ที่ไม่ไป
อืม
ถ้าลองไปเมื่อไปอยู่ในพิพิธภัณฑ์แล้วเราคนจะไปอธิษฐานขออะไร ก็มีแต่จะไปขอยักษ์ก็ขอพระพิฆเนศนั่นเอง ที่พระพิฆเนศที่ท้าวเวสสุวรรณมานี่ก็มาแทนเนี่ย มาแทนหลวงพ่อที่เข้าไปในพิพิธภัณฑ์นี่แหละ
แล้วท่านอยู่ในพิพิธภัณฑ์แล้วแต่ว่า เราไม่ได้ไปขอที่พิพิธภัณฑ์แต่ว่าท่านก็ไม่สามารถที่จะมาแสดงฤทธิ์อะไรหรือว่ามาอะไร
ไม่แสดงไม่ได้เพราะว่า พระพุทธรูปนี้นี่จะแปลกคือหนึ่งคนต้องกราบ สองคนต้องไหว้ดอกไม้
อืม
ถึงจะขลัง
อืม
มันเหมือนก็คล้ายๆว่ามันเป็นการปูชีชนียานางเอตมังคลมุตตมังอ่ะ
ค่ะ
คือของเนี่ยหนึ่งจะต้องไหว้ถึงจะศักดิ์สิทธิ์ แล้วคนจะต้องขอถึงจะศักดิ์สิทธิ์
ถ้างั้นเหมือนว่าที่หลวงพ่อพูดบอกว่าเวลาที่ว่าจะขออะไรพวก เหมือนยงปูเหมือนอะไรเงี้ยนะคะเราต้องอ้อนเยอะๆ <laughs> อ้อนอ้อนไหว้เถอะอัน
ไม่ คือหนึ่ง ถวายปัจจัยเงินทอง
อืม
สองดอกไม้
อืม
เป็นเครื่องยืนยันเลยว่ามันน่าจะใช่นะ ถ้าไม่มีสิ่งเหล่านี้ขึ้นมาไม่ขลังนะ ไม่ขลัง เพราะว่ามันเหมือนกับว่าคนไม่ได้สร้างบุญนี่ อย่างหลวงพ่อพอแต่ถึงเราก็ไปให้ลูกศิษย์นี่เปิดตู้ มี ญาติโยมเขาจำหน่ายดอกไม้แล้วก็เอาปัจจัยเงินทองจำหน่ายดอกไม้มาสร้าง นี่คนเริ่มหลั่งไหลมาแล้ว
อืม เหมือนมันแทนกันนะหลวงพ่อ
มันเหมือนก็คล้ายๆว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาก็อยากจะให้ลูกหลานเนี่ย ทุนน้อยเบี้ยน้อยเนี่ยอยากทำบุญคือกันนะ คือศักดิ์สิทธิ์เลยนะ ศักดิ์สิทธิ์ตอนไหนล่ะ คือร้อนยังไงคนก็ต้องมาไหว้อะ
อืม
แล้วก็คนก็หลั่งไหลมาตลอดโอ้จับทางท่านถูกแล้ว จริงๆแล้วหนึ่ง ต้องมีดอกไม้ แล้วก็ต้องหยอดเงิน คือสองอย่างนี้เรารู้เลยนะว่า คือคนจะต้องหลั่งไหลมาสักการะบูชา แต่ถ้าไม่มีสองอย่างนี้ยังไงคนก็ไม่มา และมันเหมือนกับว่า จะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์นี่ท่านอยากได้ดอกไม้นี่มันก็ไม่ใช่นะ <laughs> แต่ว่ามันต้องมีเคล็ดอะไรสักอย่างหนึ่งเลย ต้องมีเคล็ดแหละ ถ้าไม่มีเคล็ดจริงๆนี่ไม่ได้นะต้องมี เอาอย่างเมื่อก่อนนี้นี่ เราไม่ได้ให้คนนี่ คือเราไม่ได้เอาดอกไม้ไม่เขาบูชานี่คนล้อมแหลมล้อมแหลมนะ มันเหมือนกับว่าพระพุทธรูปนี่เป็นเพียงแค่พระพุทธรูปเป็นเครื่องยืนยันว่านี่คือสัญลักษณ์พระพุทธเจ้านะ คนไม่มีความเสน่หา แค่มาปั๊บก็กลับบ้านลิบ แต่พอเอาดอกไม้มาวางชิปแค่นั้นแหละ มันเหมือนกับว่า ท่านมีชีวิตชีวาแล้วก็ทำให้คนเนี่ยกระตือรือร้นอยาก จะขอสิ่งนั้นสิ่งนี้ ไปไปมามาก็เลยกลายมาเป็นว่าทั้งพระทั้งญาติโยมหลั่งไหลมาเลยนะมาขอนะ
อืม
แล้วก็ต้องมานั่งพิจารณาว่าโอ้ คำว่าพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์นี่หนีไม่พ้นสองอย่างก็คือหนึ่ง ต้องเอาปัจจัยเงินทองไปหยอดตู้ให้ท่าน ก็ต้องมีดอกไม้อ่ะ
อืม
ถ้าไม่มีสองอย่างนี่ยังไงก็ไม่ขลัง แล้วคนก็ไม่เสน่หาด้วย
อืม
มันก็น่ามันต้องเชื่อนะ หลวงพ่อก็สังเกตอยู่แล้วล่ะ ถึงเราจะนั่งพูดคุยกับเทวดาได้ก็ใช่ว่ามันจะเก่งทุกเรื่องเสียที่ไหน
มันอันนี้ไม่ทราบว่าคือที่ว่าหนูเห็นน่ะคิดว่า เห็นแบบจริงๆเลยคือไปที่วัดพ่อโสธร
อ่า
ทีนี้มันมีขายดอกไม้ขายพระขายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
พอเราเดินไปอ่ะ หนูเห็นเหมือนกับมันซ้อนกันอ่ะ คนที่เป็นเทวดาหรือเทพที่เฝ้าอยู่ที่นั้นเขามีหน้าที่ประจำใช่ไหมคะสมมุติคนนี้ช่วยเรื่องขายพระคนนี้ช่วยเรื่องขายดอกไม้เขาอยากได้บุญใช่ไหมคะ
ใช่มีส่วน
เพราะว่า
น่าจะมีส่วนอยู่
เหมือน คนที่เป็นคนเป็นๆก็ยืนขายอยู่แต่เขาก็จะเป็นอะไรที่ว่าเหมือนกับ ใครมาช่วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาอยากได้บุญตรงนี้
นั่นแหละถูกต้องแล้วแหละมาถูกทางแล้วแหละ <laughs> มาถูกทางแล้ว และอีกประการหนึ่งที่เขาบอกว่า มันเป็นพุทธพาณิชย์อย่างเงี้ยเป็นเครื่องมอมเมาเป็นเครื่องนั่นเรื่องนี้ <coughs> มานั่งพิจารณาดูไปดูมาเนี่ย หลวงพ่อมานั่งพิจารณาว่า มันก็คงไม่ใช่หรอก เพราะอะไรล่ะ เพราะคนนึก คนถามหาพระพุทธเจ้าตลอดทุก 24 ชั่วโมงก็มอมเมาคือกันแหละ ก็ต้องนั่งคำครวญนั่งคิดแหละ คนอะไรจะนึกมันจะทุกข์ขนาดนั้น ทำไมจะต้องให้พระพุทธเจ้ามาช่วยด้วย ถ้าอยากหลวงพ่อนะคนอยากเข้านิพพานไม่ยากลองทำมาถามหลวงพ่อขายบ้านมันนี่หมด ขายมันทุกสิ่งทุกอย่างใหญ่มันเหลือใหญ่มันมีที่ยืนอยู่ในสังคม เดี๋ยวมันไม่มีที่ไปนะมันก็เข้าวัดเองมันบำเพ็ญเลยเขานี่ มีลูกมีเมียกับบริจาคมันให้หมด แต่สำคัญอย่างเดียวก็คือ มันตัดไม่ขาด เอาไว้เป็นกันชน ว่าเวลาปลงไม่ตกยังมีที่ยืนอยู่ยังมีบ้านอาศัยอยู่
อืม
เวลาแก่ตัวก็ยังมีลูกหลานเนี่ยเอาไว้คอยประคองอยู่ มันจะต้องทำลายพวกเรานี้ให้หมด
หลวงพ่อครับโยมจากกรุงเทพฝากถามว่า ดอกบัวที่อยู่กับพื้นหลัง กู่หินนะครับความหมายว่ายังไง
โอ้เดี๋ยวจะเอาออกเดี๋ยวเอาออก
ไม่เจ้าออกนะครับ
เพราะว่าเราเก็บออกมาเนี่ย
ครับที่อยู่กับพื้นนะ
ใช่ใช่อันนั้นเราเก็บวางไว้ก่อน
โยมว่าอยากรู้ความหมาย
โอ้ จริงๆแล้วมาก่อนนี่เราจะเอาเจ้าชายนี่นะเอาเจ้าชายสิทธัตถะเนี่ยไปวางไว้บนดอกบัว
โอ้ครับครับ
แต่บังเอิญว่า คือ
เป็นดอกบัวรองรับอะไรเงี้ย
หาที่ยืนไม่ได้ ก็เลยวางไว้ตรงนั้นก่อนแล้วเขาจะมีที่จับออก หรือว่ามันยังจับไม่ได้ก็วางไว้อย่างนั้นก่อนให้คนถามบ่อยๆก่อน <laughs> ถามไปถามมาแล้วก็มีโชคเองหรอก <laughs> จริงๆแล้วเรายังไม่มีเวลาที่จะค้นออกนะเพราะว่าเรายังเอาช่างไปทำอย่างอื่น แต่ถ้าวันใดช่างขยันขึ้นมานี่มองเห็นแล้วเก๊กการลูกตาหลวงพ่อใช่เลยนะ ใช่เลย ได้เวลาคนตกหลุมพรางแล้วงานนี้ เอาย้ายออกก็อย่างนี้นะ
หลวงพ่อคะ